ทุกคนเห็นนี่ไหมครับเฮ้ยโอ้ย insane แล้วเหรอช่วงกลางวันมันยังเป็น impossible อยู่เลยนะ ก็ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะก็คือ คลิปนี้ผมก็อยากจะมาอัดให้ดู คือที่จริงอยากจะดวล impossible แหละครับ แต่ว่าตอนนี้มันเป็น insane แล้วนะ ช่วงกลางวันเนี่ย คือช่วงตอนเช้าอ่ะนะ ผมอยู่ดีผมเล่นไอ้พวกด่านเนี้ย แล้วอยู่ดีด่านบอส เด้งขึ้นมาเฉยเลยนะครับ แล้วเป็น impossible ตอนนั้นผมว่าถ้ามี energy เหลือผมก็จะเล่นต่อนะครับผมด้วยระดับ impossible เนี่ยแหละนะก็อัดคลิปให้ดูด้วย แต่ว่าตอนนั้นมันไม่มีนะครับ ก็ตอนนี้มันมีแล้วนะครับผมโอเค เต็มหลอดด้วยนะครับ ไปลุยกันเลย Assassin ตัวนี้ที่หลายๆคนคุ้นเคยนะครับ The World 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 อะไรวะ เออช่างมันแล้วกันนะครับผมอ่านออกแต่แปลไม่ได้นะครับไปกันแล้วกันนะไปกันแล้วกัน เราเคยเจอกันเมื่อหลายปีที่แล้วนะ ใช่เปล่า หลบไปทันด้วยโอเค อุ้ยนี่มันตีแรงอย่างวะมาถึงผมเนี่ยตีแรงจัง บอสนี่ดูกากไปเลยนะผม บอกเลยว่า easy นะอุ้ยแต่ว่ามันมีไอ้นี่ด้วย ประมาทไม่ได้ว่าอะไรไง ต้องมีอะไรที่มากกว่านี้ผมคิดว่า มันมีจริงๆครับ ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเนาะ โอ้โหอุ้ยอู้ เด้งเลือดด้วยไอ้เคผมเลยอย่างชอบเลย มาดิครับน็อกไปดิ โดนเข้าให้ ไปอีกหนึ่งดอก ถ้าชนะตัวนี้ได้ก็ น่าจะ เลเวลแบบ เนี่ย น่าจะขึ้นเลเวล51เลยนะครับ คิดว่างั้นนะโอ้โหมันติ้งรัวๆเลยมันอะไรกันครับเนี่ย มัน insane จริงปะเนี่ย ปกติเราเห็นพวกไอ้บอสพวกนี้นะครับมันจะไม่มีไอ้ความสามารถพวกนี้นะจะพูดยังไงเดี๋ยว ไอ้บอสตัวหลักอะนะครับ มันจะมีแต่พวกนั้นนะแต่ว่า <coughs> รอบนี้มาแปลกครับอันนี้ผมจำไม่ได้นะ ผมจำ เกมพวกนี้ไม่ได้เอาก็น็อกไปดิครับ ก็ไม่ easy นะ เพราะว่ามันมีอะไรเด้งขึ้นมาด้วยไม่รู้นะครับผม ขนาดผมยังไม่มีเลยนะ แต่ก็ถือว่าชนะมาได้ครับ Insane สำหรับผมก็คือ normal อะไม่ easy <laughs> ขิงไว้ขิงไว้ ก็ <coughs> นั่นไงผมว่า อ๋อ easy เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผม โอ้เดี๋ยวนะกติกาคืออะไรศัตรูเลือดเด้งอ้าวชีหายแล้วไง นอนคุยกับล่าม่วงๆสักพักนะ